ลูกค้าจะมารับชุดแล้วยังแก้ไม่เสร็จเลยโอ้ตายตายตาย
สวัสดีค่ะ
เออเออสวัสดีค่ะ
พอดีจะมาขอเช่าชุดไทยหน่อยนะคะจะไปงานค่ะ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ โอ้ย
จะมีชุดที่ใส่ไหมเนี่ย
อ๋อสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ย อืมคุณคะสนใจเป็นเช่าชุดอะไรดีคะ
อ่าสนใจเป็นชุดไทยนะคะ
อ๋อชุดไทยเหรอคะเออตัวนั้นไม่ต้องดูหรอกค่ะใส่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าในหุ่นน่ะเล็กหมดทุกตัวเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะ
อ๋อด้านโน้นเหรอคะ
ค่ะด้านในเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะด้านใน